เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเข้าหลังเราได้หรือยังเข้าหลังอยู่ที่ร้อยแล้วนะอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว หวังว่าพวกมันจะไม่เจอตัวพวกเราในเร็ววันนี้นะ สปีกเกอร์นายไม่ไปอยู่ฐานของนายพอดีฉันกลับไม่ทันแล้ว
ขอบใจพวกนายมากเลยนะ ถ้าไม่มีพวกคุณอยู่พวกเราคงตายกันไปนานแล้ว
เฮ้ยพี่ชายสเต็กผมเป็นไงบ้าง
มันยังดิบอยู่ผมปรุงเพิ่มอีกหนึ่ง
เฮ้ยเพื่อนตอนเราพวกนายถูกพบตัวแล้วรีบอพยพผู้คนมาเร็วเข้า ปะโถเว้ยทุกคนมาหลบอยู่หลังพวกเราเร็ว ฉันให้สัญญาก็ยิงนะ ยิงเลย
เจอตัวแกจนได้
เฮ้ยเฮ้ย แคสโตร
ขอชิมหน่อยสิรสชาติของมนุษย์จะเป็นยังไง อ่ะ โดนชิบหายเลย
ของว่างเหรอให้ฉันทีสิ
มนุษย์เป็นไงบ้างครับ
งั้นเดี๋ยวเราต้องปรุงเพิ่มอย่างนั้นนะ
โอ้โหพูดงี้ขึ้นขึ้น ตายซะเอ้ย
แกคิดจะทำบาอะไรของแกนี่
มองหน้าอะไรวะ อ้าว
จัดการเลย
นี่แกกล้าทำร้ายองค์หญิงงั้นเหรอ
ไปตายเถอะเสียงเท่งเลย เลวร้ายที่สุดหลังจากที่พวกมันจับไททันของเราไปได้มันก็ถึงการส่งสัญญาณของเราทั้งหมด ฐานทัพลับเราหลายตำแหน่งถูกพบเจอเราตัดข่าวกรองทิ้งทันทีแต่มันเป็นเรื่องของเวลา ตอนนี้เราก็ไม่ต่างจากคนตาบอดหรอก
ให้เสียงภาษาไทยโดย ท็อกซินทีวีแมน
มีกลุ่มนักวิจัยกำลังก่อตั้งสหภาพกันใหม่อยู่แถวทวีปยุโรป ตอนนี้เราไม่ทราบสถานะของพวกเขา แต่คุณจำเป็นต้องช่วยเหลือและส่งผู้รอดชีวิตกลับมาที่นี่ ถ้ายังมีอยู่ แต่สำคัญที่สุดก็คือ คุณห้ามตายโดยเด็ดขาด ถ้างั้นแล้วพวกคุณล่ะอยู่บนฐานกันงั้นเหรอ ไม่เชิง แต่เราจะออกไปสู้ด้วยต่างหาก ในสถานการณ์อย่างนี้ ฉันไม่ปล่อยให้ใครตายไว้ข้างหลังแน่นอน
ก็อย่างที่พวกเขาพูด เราคงต้องไปจริงๆ มีใครจะไปบ้าง มานี่เร็วเข้า กอดได้ไหมพี่ชาย ฝันไปเหอะ จับอย่างอื่นมา พูดเองแล้วนะ ฮึม นี่นายคิดว่ามันตลกมากเลยหรือไงกัน นี่นายคิดว่าพวกเราเป็นเพื่อนกันหรือไงฮะ ถึงทำแบบเนี้ย ใช่ แล้วไง นายคิดผิด นายมีแนวคิด แม้แต่เลือนรางว่าสถานที่นี้คือที่ไหนกัน มันเป็นอนาคตใช่ไหม หรือว่ามันเป็นอดีตที่ผ่านไปแล้ว อะไรอยู่ในเงามืดนี้กันล่ะ และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อสิ่งที่อยู่ภายนอกนั้นอยู่นานเกินไป คนใดคนหนึ่งหนึ่งในพวกเรามีคำตอบ เจฟฟรีย์คงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง ถ้ามีคนจะไปอยู่ด้วยอีกสักหนึ่งคน โอเค ถึงที่หมายแบบพอดีพอดีเหมาะเจาะเลยฮะ เอาละ ได้เวลาไปทำงานกันละ ไปฆ่าพวกมันกัน วิ่งแล้วพวกเราวิ่งเข้าไปในตู้เร็วเข้า พระเจ้าโปรดยกโทษให้ฉันทีนะ ฉันจะฆ่าพวกมันให้หมดเลย
เอ๊ะ ว้า
เฮ้ย
ย่า
เฮ้ย
ตายอ่ะ
เฮ้ย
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 ย่า ย่า
เฮ้ย
มาสู้กับฉันหน่อย
โอ้ เจ๋งดีแฮะเทคโนโลยีของพวก cameraman เนี่ย ตายซะไอ้งั่ง เฮ้ย
ยอมแพ้แล้ว
พวกเราไม่รักเลยเว้ยไอ้ขี้เอ้ย
เฮ้ยไอ้กระจอก
หืมเฮ้ย
เย้
เจอนี่หน่อย
ย่า
หนึ่งสอง
ย่า
เฮ้ยเฮ้
ปึ๊บปึ๊บ
ย
เฮ้ย เสร็จกันสักที ได้เวลาเก็บงานแล้ว ตายซะ มันเจ็บนิดนึงนะเพื่อน
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ย่า
เย้ย นี่ พาคาเมล่าแมนให้ฉันช่วยไหม
จะสึกเว้ยฉันเอาอยู่กระดูกมันคนละเบอร์
พูดแรงจังนะ
เตรียมตัวรับแรงปะทะ
ลูกพี่ของเรามาแล้ว
แกโดนเล่นแล้วสิไอ้กระจอกเอ้ย
โหดจัง
ไปตายซะระดับแกก็แค่เศษเสี้ยวพลังของฉัน
โอ้โห
ต้องแบบนี้สิลาดทีวีแมน ก่อนชมฉันดูข้างหลังแกก่อน
Very good my friend ฮะ เฮ้ย
มันยังมีอีกระวังตัวด้วย
เดี๋ยวก่อน
ตายซะเถอะไอ้ส้วมชั้นต่ำเอ้ยนี่แก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ มาดิ มาดิมีแว่นเหรอ เสร็จฉันละ ตายซะ เอาเป็นว่า นายฝากเอาร่างฉันไป ที่ฐานด้วยนะ จะได้ขี่เจ้านี่ไป <laughs>
What the Sigma เออ สิ่งนี้จะถล่มแล้วนะ มานี่เลย เฮ้ย รอก่อนลูกพี่ จึ๊บ โอเค
จะออกเดินทางแล้วนะ
สบายกันเหรอ เดี๋ยวก่อน แกคิดว่าฉันไม่เห็นนะเว้ย
นี่แก
เฮ้ย ตายซะ เฮ้ย เท่านี้ก็หมดเรื่อง พระเจ้าเครื่องออกสักได้ รอฉันก่อน ฮะ
ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวตามคนมาช่วย สู้ไปก่อนนะ
เฮ้ย เอาเป็นว่าถ้านี่เป็นจุดจบของชีวิตฉันน่ะนะ ฉันก็ไม่สนหรอก นั่นมัน เพื่อนเรานี่หว่า นี่แก อย่าอยู่ซะเถอะ อะ ยี่
ทำได้แค่นี้เหรอ
เดี๋ยว
ระดับแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดน damage นั่นเหรอได้ไงกัน
ถ้าจับไปเป็นทาสบนดาวแอสโต พวกเรายังไม่เอาเลย
อุ้ย
ฮึม
อุ้ย
ฮึม
อู้
ฮึม
อู้ มาดิวะเฮ้ยตัวใหญ่แล้วไง
อืม อืม
โอ้
อืม
เยอะ มันไม่แฟร์นี่หว่าแบบนี้อ่ะ
กระจอกนะ อืมในฐานะนักรบนะ
เออ
ชะตาของพวกเจ้าถูกกำหนดไว้หมดแล้วจงพูดคำสุดท้ายออกมาซะ
ขนาดฉันจะตายนะฉันยังต้องเห็นหน้าบูดๆของแกอีกเหรอวะเนี่ย
จัดให้ตามคำขอ เออ
เออ
อะไรกัน เจ้ย
หัวพวกดูจะมีบท
ระเบิด
โอ้โหไม่รู้ผ่านไปกี่เดือนกี่ปีแล้วกี่ตอนไม่รู้
โถ่ ย เออ
เอาเหรอวะ สปิเกอร์แมนกลับมาแล้วเว้ย
อย่าพูดงั้นดิเพื่อนแอ๊กแอ๊กหน่อย
เปิดฉากโจมตีได้เลยสปีกเกอร์
เอาเราลูกพี่สั่งแล้วไม่ได้ที่โรงพยาบาล
ใส่สุดยิงมันเลยพวกเรา ยิงม
เดี๋ยวยืนสันับสนุนให้
น
ไปกันเลย
อืม ความเร็วของแกก็ได้แค่นี้
ลูกพี่ลูกพี่แอสโตอินแพคเตอร์มา <laughs> ปล่อยเขานะเว้ย
งั้นแกก็จงดูให้เพื่อนของพวกแกตายซะ
อ่า
อืม
พวกแกก็ทำได้แค่ชะลอความพ่ายแพ้ของพวกแกก็แค่นั้นแหละ
ตัวใหญ่แค่ไหนก็แพ้ลุงแค่นั้นแหละ
ลูกพี่ให้พวกผมช่วยไหม
ไม่ต้องห่วงฉันเอาอยู่เจ้าหญิงมันคนละเบอร์ระดับมันก็แค่เศษเสี้ยวพลังของฉัน ฝากเก็บตุกด้วยนะพวกนาย
เราต้องล่าถอยก่อน
ไม่มีโอกาสหรอกนะ
ตายซะแก
ทริกเกอร์ย่ำกระหม่อม
อืม มีเก่งกว่านี้อีกไหม
ไม่สิ
อืม
พวกข้าไง
ไม่ครับ
สาดกระสุนเลย
ปล่อยน้ำขึ้นลำของเราออกมาโชว์ฝีมือหน่อย
เฮ้ย
วิวิ
ลูกพี่ลูกพี่ลูกพี่
วะ ยุยวิ
เนี่ย
ยุยวิ
เออ
เยอะ
เนี่ยเออ
สุดท้ายก็แกสินะ
เออ
ตายซะ ฉันกลับมาแล้ว D R I N
ลูกพี่ตรวจพบแอสโตเดทักเจอร์หนึ่งตัวครับ
ส่งหมาล่าเนื้อของเราไปล่ามันซะ
จัดให้ตามคำขอ เฮ้ยสู้เหรอจะสู้เหรอฮะ อยู่เฉยๆ ตายซะเถอะ
เราขอส่งสารนี้ให้ถึงดีอะไรแอนทั้งหมด ไม่ต้องหลบซ่อนตัวอีกต่อไปแล้ว เรามาที่นี่เพื่อกำจัดผู้ลุกลานทั้งหมด มันจะต้องตาย
นานๆทีขอแอคหน่อยก็แล้วกันพวกเราแอคเลยแอคเลย
เราในฐานะสปีกเกอร์พรามขอส่งสารนี้ถึงเราดีอะไรแอนทั้งหมดที่ซ่อนตัวอยู่ ไม่ต้องหลบซ่อนตัวอีกต่อไปแล้ว
เป็นชัยแล้วเว้ย
กองยานสปีกเกอร์ออกมาช่วยพวกนายแล้ว
นี่ห้องนายใช่ไหมบาซอมยูเฮล
เออ ขอบใจมากเลยนะ
เอาเป็นว่ามาร่วมสู้เช่นหวายเช่นไรกันเถอะ พาพวกมันที่หมดกัน
จัดไปแม่สาวลำโบ
คราหน้ากันเข้ามาได้เลยไอ้พวกเอเลี่ยน ฉันจะเป็นคนจัดการพวกแกเอง